อีซูซุในอดีตเนี่ยเคยมีความพยายามที่จะทำรถเก๋งโดยรถที่ Honda เอาไปทำเป็นกระบะเช่นกัน นั่นก็คือ Isuzu ที เอฟ อาร์ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วฮะยอดขายเรียกว่ากอดคอกันลงเหวทั้งคู่ไปเลยฮะตอบคำถาม FC กับนัทสิบเก้าศรีปกรณ์คำถามในวันนี้ขอขอบคุณคุณน้อยมิ่งสมรสำหรับคำถามมากๆเลยนะครับคุณน้อยมิ่งสมรถามมาว่าทำไมอีซูซุไม่มีรถเก๋งครับอยากรู้แม่คุณน้อยมิ่งสมรนี่อาจจะเกิดไม่ทันนะจริงๆจะบอกว่า Isuzu ทำไมไม่มีรถเก๋งจริงๆต้องบอกว่า Isuzu นะครับเป็นเจ้าตลาดรถกระบะมาอย่างยาวนานแต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีไอเดียหรือไม่มีแผนที่จะบุกตลาดรถเก๋งเลยในอดีตนั้นเคยมีและหลายครั้งมากๆนะฮะก็เลยขออนุญาตย้อนกลับไปหาข้อมูลให้จากในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไปเจอเว็บไซต์จากของ Thairath นะฮะก็ได้มีการพูดถึงบทความเก่าๆจากเว็บไซต์ Autodeft ก็ดีหรือว่า HeadlightMag ก็ดีนะฮะมีการเขียนถึง Isuzu ในอดีตเนี่ยเคยมีความพยายามที่จะทำรถเก๋งนะครับพยายามที่จะเริ่มเจาะตลาดใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถเก๋งนะฮะแต่ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่ด้วยความที่พื้นฐาน Isuzu เองนั้นชำนาญแต่รถกระบะเพราะฉะนั้นการจะมาทำรถเก๋งในแต่ละรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นการ collab กับค่ายอื่นหรือว่าเป็นความร่วมมือกับแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นที่เป็นการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันเพราะฉะนั้นรถในอดีตส่วนใหญ่ของ Isuzu เนี่ยทำออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายหรือมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายกับค่ายที่เขาไปจับมือด้วยนะฮะในอดีตเนี่ยบอกเลยว่ามีหลายรุ่นมากๆนะฮะตั้งแต่อดีตเลยไม่ว่าจะเป็น Isuzu Bellett Isuzu หนึ่งหนึ่งเจ็ด Coupe Isuzu Statesman Deville แล้วก็ที่ดังหน่อยนะ Isuzu Gemini Isuzu Piazza นะ Isuzu Aska Isuzu สี่สองศูนย์ศูนย์ อาร์ Concept และตัวสุดท้ายนี่เชื่อว่าใครหลายคนที่อายุสัก สี่สิบ ขึ้นนี่น่าจะพอคุ้นชื่อและน่าจะทันเลยแหละนะนั่นก็คือ Isuzu Vertex หนึ่งเก้าเก้าหก นะตัวสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาคนไทยเป็นอย่างดีนะเพราะว่าเป็นการ collab กันหรือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Isuzu กับ Honda นะซึ่งใครที่อยู่ในยุคนั้นน่ะช่วงปี เก้าหก เก้าเจ็ด น่าจะคุ้นมากเลยนะเพราะว่าหน้าตาของไอ้เจ้า Isuzu Vertex เนี่ยมันช่างละม้ายคล้ายกับ Honda Civic ตาโตเลยฮะเรียกว่าเป็นฝาแฝดกันเลยก็ได้นะฮะเรียกว่า Isuzu จับมือกับ Honda นะฮะ Isuzu ก็มีการแลกเปลี่ยนโดยรถที่ Honda เอาไปทำเป็นกระบะเช่นกันนั่นก็คือ Isuzu ที เอฟ อาร์ หรือ Isuzu เจ้ามังกรทองนี่แหละโดย Honda ก็แลกเปลี่ยนกัน Honda ก็เอา Isuzu มังกรทองไปขายในชื่อ Honda Tour Master แม่โดยหวังว่าได้เป็นพันธมิตรระดับแบบว่า Big Name ทั้งสองฝั่งเลยนะ Honda Big Name เรื่องรถเก๋ง Isuzu Big Name เรื่องกระบะต่างคนต่างมีความชำนาญกันทั้งคู่ มีการ collab กันแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีนะฮะกันแบบนี้น่าจะบุกตลาดที่ตัวเองไม่เคยลอง ได้น่าสนใจนะฮะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วฮะยอดขายเรียกว่ากอดคอกันลงเหวทั้งคู่เลยฮะเรียกว่ากระบะ Honda หรือ Honda Tour Master เนี่ยยอดขายก็ไปไม่ถึงฝั่งนะฮะทาง Isuzu ก็พอๆกันเลย Isuzu Vertex นะเอาตัวเจ้า Civic ตาโตมาทำในเวอร์ชัน Isuzu Vertex ยอดขายก็ล่มไม่เป็นท่าเรียกว่ากอดคอกันลงเหวไปเลยทั้งคู่ กลับมาตอบคำถามของคุณน้อยมิ่งสมรนะจะบอกว่าไม่มีเลยไม่ใช่นะครับในอดีตนี้ Isuzu เขาก็มีความพยายามหลายครั้งมากๆที่จะเจาะตลาดใน segment ที่เขาไม่คุ้นเคย มีความพยายามที่จะขายรถเก๋งอยู่หลายครั้งนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วฮะก็เรียกว่ากลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดดีกว่านะฮะ ดังคำโบราณของปราชญ์ชาวจีนว่าถ้าจะเปิดร้านอาหารให้รุ่งเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องขายหลายอย่างก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำหลายเมนูก็ได้นะทำอย่างเดียวแต่ทำให้ดีทำให้เด่นทำให้ดังทำให้อร่อยนะ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวก็รวยได้ เพราะฉะนั้น Isuzu สุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่ในจุดที่ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดดีกว่านะ แล้วก็เป็นราชารถกระบะต่อไปนะสำหรับเรื่องรถเก๋งก็ไม่รู้ว่าในอนาคต Isuzu จะกลับมามีแผนลองตลาดรถเก๋งอีกครั้งหรือเปล่านะฮะ ก็หวังว่าวันนี้คุณน้อยมิ่งสมรก็จะได้รับคำตอบไปอันเล็กๆน้อยๆนะฮะ ถ้าอยากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็แนะนำไปดูกันได้ใน Google เลยว่า Isuzu เองเคยมีรถเก๋งมาแล้วหลายรุ่นเช่นกันอ่ะถ้าท่านชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้หรือใครมีคำถามที่อยากรู้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องรถ อย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะ ส่งคำถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย ถ้าคำถามไหนถูกใจทีมงานและได้รับเลือกมาในช่วงตอบคำถาม เอฟ ซี นะฮะ เรามีเสื้อยืดสุดเท่นะครับ ส่งให้ฟรีถึงบ้านท่านเลยนะครับอ่ะสิบเก้า ศิลปกรรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที มีเพื่อนฝูงพี่น้องหรือคนรู้จักอยากขายอยากตีราคาก็ส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยนะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงตอบคำถาม เอฟ ซี ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม